สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ขอเป็นการถ่ายทำพิเศษเนาะค่ะเฮ็ดกรณีพิเศษสำหรับไผหลายๆคนที่เตรียมตัวที่จะไปอยู่เมืองไทยหลังจากปลดเกษียณของสามีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือปัจจัยหลักเลยที่สาวสว่างอยากจะมาคุยนำนะคะ แล้วก็เป็นหยังคือได้เอามาเว้าตรงนี้เนาะ ปัจจุบันนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้เมืองไทยนะคะ ไม่ใช่แค่การค้าหรือว่าการท่องเที่ยวธรรมดาทั่วๆไป แต่จะเป็นเรื่องในกรณีที่ผัวๆเมียๆเนาะค่ะโยกย้ายไปอยู่หม่องนั้นที่หม่องนี้ที่ แล้วก็การที่คนต่างชาติชาวต่างชาตินะคะ เข้าไปอยู่เมืองไทยเฮาเนาะค่ะ ไม่ใช่แค่ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แต่ว่าในขวบร่วมราวเกือบเป็นปีนะคะ มันก็เริ่มสิมีกรณีพิเศษออกมา ก็คือ เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะ ถ้าผู้ใดอยากจะรู้ตรงนี้เนาะ ตั้งแต่กี้เฮาไปนะเฮาไปสแตมป์แม่นบ่ค่ะทุกคนคะทุกๆ 3 เดือนหรือ 6 เดือนก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้สาวสว่างบ่ค่อยแน่ใจ เพราะเฮาบ่ทันได้ถึงจุดๆนั้นเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะได้ยินข่าวสดๆร้อนๆมาทุกคนค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อในการเว้าลางเทื่อมันก็ติดขัด เพราะว่าเหล็กเกาะลางเทื่อน่ะ บางมื้อมันก็ดูด บางมื้อมันก็บ่ดูดเนาะค่ะ สดๆร้อนๆเลยเนาะค่ะ คุณชายเฮานี่ล่ะนะคะ ด้วยคือคำว่าเสพข่าวสาร เสพข่าวสารสำหรับชาวต่างชาติโดยตรงนะคะ ที่จะไปเที่ยวเมืองไทยกรณีต่างๆ เอ่ยเราก็สิไปศึกษา แล้วคุณเมียนี่ก็กำลังติดตามในกรณีเมียคนไทยหลายๆคนเนาะค่ะ เกิดปัญหาอิหยังบ้างเอ่ยจั่งซี้เนาะค่ะ ทุกคนคะ ตัวนี้สำคัญเลย เริ่มต้นนะคะ เดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะคะ ปีหน้า 2024 นี้เนาะค่ะ ทุกคนคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ผู้ที่จะเข้าไปอยู่ในระหว่าง 180 วัน หรือในกรณี 6 เดือนขึ้นไป คุณจะต้องได้เสียภาษีเพื่อจะอยู่นะคะ เพื่อจะอยู่ในประเทศไทย ทุกๆ 6 เดือนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือกรณีพิเศษของคนที่ปลดเกษียณนะคะ ทุกคนคะ อันนี้บอกตรงๆโลด คือผู้ใดมีแฟนกำลังจะตั้งหน้าตั้งตาว่าขายตรงนี้แล้วไปอยู่เมืองไทย ให้คิดทบทวนอีกซะก่อนนะคะ ให้คิดทบทวนดีๆเนาะค่ะ แล้ว แต่ว่าบ่แน่ใจว่าจักเปอร์เซ็นต์เด้อ อันนี้บ่ทันได้รู้นะคะ ยังไม่แน่ใจว่าจะถอดรหัสมากี่เปอร์เซ็นต์สำหรับชาวต่างชาติที่จะไปอยู่เมืองไทยเฮาโดยตรงนะคะ คนไทยก็เสียของเขาอยู่แล้วนะคะ เสียอีหยังก็ว่ากันไป เฮ็ดธุรกงธุรกิจก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ากรณีคนต่างชาติ ถ้าไปอยู่นะคะ สตาร์ท 180 วันนะคะ คุณจะเริ่มเสียภาษีแล้วนะคะ 6 เดือนถัดไปเจ้าก็ต้องไปเสียอีกรอบหนึ่ง มีแล้วนะคะทุกคน นี่คือคำตอบเดียวที่เราจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แต่สิเป็นจั่งใดมาจั่งใดนั่นก็คอยชมกันต่อไปทุกคน แต่ว่าข่าวสารตัวนี้นะคะ กรองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารู้กันแน่นอนว่าแต่ละคนจะออกมาพูดยังไงสำหรับทางฝั่งฝรั่งเองนะคะ คนไทยเฮานี่ เมียฝรั่งนี่เริ่มกระตือรือร้นแล้ว มันสิเสียไปส่ำใด มันสิเสียไปเพิ่มเฮ็ดหยัง โพดโพแท้พะนะว่าอยู่ สาวสว่างตอบให้บ่ได้เนาะค่ะ หลายๆเรื่องนะคะ เฮาต้องค่อยๆนะ ไปกับเนื้อหาสาระที่เขาเอามาให้ฟังเนาะค่ะ ทางประเทศไทยเฮาเพิ่นก็สิค่อยๆแบ่งออกมาให้รับรู้เรื่อยๆเนาะค่ะ ในระหว่างหลายๆประเทศเนาะ ทางโซนยุโรปจั่งซี้ ก็ยังบ่ทันได้แน่ใจ 100% คือกัน ว่ามันสิเกิดอิหยังกันบ้างนะคะ โดยที่เฮาก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ละประเทศตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินทุกประเทศเลย เรตติ้งบ่ค่อยดีปานใด แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ ถ้าเฮาสิไปอยู่ไสก็ตาม โดยเฉพาะอยู่ประเทศที่เฮาอยู่นะคะ เฮามาอยู่บ้านเขา เฮาก็เสียนะคะ คือกัน เสียภาษี ภาษีอยู่ ภาษีรายได้ แล้วก็เว้าง่ายโลด ถ้าสิใช้รถใช้ถนน เฮาก็ต้องเสียคือกัน แต่ละว่าในกรณีอยู่เมืองไทย เฮาบ่ได้ภาษีกลับนะคะ ทุกคนคะ อันนี้คือต้องฟังดีๆเนาะค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดธุรกิจ เราอาจจะมีเสียภาษีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เฮาก็บ่รู้จัก แต่ภาษีรายได้ย้อนกลับเฮานี่คงสิยากเนาะค่ะ นั่นมันคือส่วนต่างที่เฮาควรคิดดีๆ แต่สาวสว่างนี่ได้มาฟังมื้อนี้เนาะ แฟนเพิ่นเล่าให้ฟังนี่ก็คือว่า เอ้า มันเปลี่ยนไปแล้ว เราจะต้องทำยังไงกันดีล่ะ คนต่างชาติด้วยกัน อ่ะ ถ้าในกรณีฝรั่งด้วยกันนะ ทุกคน ถ้าคนไหนที่เขาพอกินพอใช้อยู่แล้ว เขาก็จะไม่มีปัญหา แต่ไม่แน่ใจว่าเสียกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ต้องฟัง รอฟังอีกรอบนึงเนาะ สาวสว่างได้รู้แค่ว่า January นะคะ หรือว่าช่วงเดือนมกรานี่แน่นอนนะคะ มกรานี่แน่นอนนะคะ เราต้องเริ่มแล้วสตาร์ท นับตั้งแต่คนที่จะไปอยู่ประมาณครึ่งปี เอา ว่าง่ายๆ 6 เดือนนี่แหละ คือเฮาควรเริ่มเตรียมพร้อมนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้รู้เนาะ เข้าไปเสพข่าวสารตัวนี้ได้เลยนะคะ บ่จำเป็นต้องอันนี้ปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าถามว่ากับสาวสว่างนี่ เฮาต้องเตรียมพร้อมอิหยัง ห่วยทุกคนคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังย่ำแย่เนาะค่ะ แล้วก็ค่าครองชีพเฮานี่ก็บ่ได้ขึ้นปี๊ดปี๊ดปี๊ดนะ เพียงแค่ว่าอิหยังบ่ตอนนี้แพงขึ้น อาหารการกินแพงเบิดคู่อย่าง เงินเฮานี่บ่ได้ขึ้นนะทุกคนค่ะ เงินเดือนเฮานี่ยังเท่าเดิมอยู่ กะล่ำกะเลียเฮาก็คือว่าซ่อยเหลือกันและกันกับผัวกับเมีย พอเวลาเฮ็ดการเฮ็ดงานออกมาแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ต้องแบ่งจัดจ่ายใช้สอยกันให้มันพอเหมาะพอควร เดี๋ยวสักพักนี่หน้าหนาวมาอีกทุกคนค่ะ ค่าไฟก็ขึ้นอีก โอ้ย หนักเติบทุกคนค่ะ กรณีนี้ฟังไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิรู้คำตอบออกมาเป็นจั่งใด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ ด้วยที่ว่าอันสาวสว่างได้มารับฟังหลายๆปัญหาแล้วนะ ได้มาได้ยินจุดๆนี้แล้ว เฮาก็คือต้องเตือนกันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากจะไปอยู่เมืองไทยแท้ๆแน่นอนแล้วเนาะ ต้องเตรียมหยัง เตรียมสถานการณ์การเงินไว้นะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะมีข้อต่อรองออกมาเยอะแยะเลยเนาะ สำหรับสาวสว่างเองนี่ไปอยู่เมืองไทยแต่ขนาดไปอยู่น้อยๆมื้อนะ เงิน 1,000 บาทใช้จ่ายอะไรไม่ได้มากเลยเนาะ เพราะหยัง เพราะว่าการอยู่การกินของแฟนเฮาเขากินบ่คือเฮา จั่งซี้ เป็นบางอย่างที่เขากินได้ บางอย่างเขาก็กินบ่ได้ บ่แม่นว่าเฮาสิถลุงเงินไปซื้อๆอยู่ตลอดก็บ่ไหวเด้ทุกคนค่ะ เฮาต้องเริ่มปรับเปลี่ยนแล้วก็ฟ้าวล่ะค่ะ ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังได้แหน่บ่ได้แหน่อยู่เมืองไทยเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเตรียมพร้อมก็คือว่า อ่ะ แน่นอนชัวร์ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้คือต้องให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็พร้อมกับสถานการณ์นั้นๆ นี่แหละค่ะ คือข่าวสารสาวสว่างได้เอามาแนะนำกัน ได้มาบอกกันให้รับรู้เนาะ หลายๆท่านก็สิ โอ้ งงมากเลย ต้องทำยังไงกันบ้าง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะไปอยู่ได้นานสักเท่าไหร่นะ ต้องทดลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะ บาดนี้ในกรณีของสาวสว่างนี่คิดไว้อยู่สองอย่าง ก็คือว่าไปๆมาๆ หรือว่าสิไปอยู่ทางพุ้นโดยตรง ถ้าไปอยู่ทางนู้นโดยตรง คือสาวสว่างนี่ก็ต้องเตรียมตัวทำงานทำการแล้วล่ะค่ะนะ ช่วงแก่ก็ต้องได้ไปบุกเบิกอีก โอ้ย ทุกคนค่ะ คิดเบิ่งเอาเด้อว่าอิหยังมันสิเกิดกันแน่ ภายในอนาคตของเฮา ไม่ใช่ทุกอย่างดูสวยหรูนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำงานกันหมดเนาะ บ่ต้องคิดหยังหลายก็จริง แต่ว่าคิดสักนิดก็ดีนะ เพื่ออะไร เพื่ออนาคตของเรานี่แหละ เพื่อวันข้างหน้านะ ถามว่ามันจะดีขึ้นหรือสิแย่ลง อันนี้เฮาก็เบิ่งต่อไปนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งดีๆก็เอามานำมาเล่ามากล่าวให้กันฟังเนาะ จั่งใดก็ตามเตรียมพร้อมกันให้ไปเบิดทุกคนเด้อจ้ะ เนาะ มีที่ดงที่ดินก็เรียบร้อยนะคะ เว้าแค่นี้แหละก็สิเข้าใจกันเนาะค่ะ เตรียมพร้อมกัน สาวสว่างก็เตรียมพร้อมแล้ว ไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวแล้ว เพราะว่าถึงเวลาที่จะต้องไปหลับไปนอนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ บ๊ายบายค่ะ